พระยาพิชัยดาบหักหรือเดิมชื่อจ้อยเป็นหนึ่งในทหารเอกที่มีชื่อเสียงที่สุดของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีบทบาทสำคัญในการกอบกู้อิสรภาพของกรุงศรีอยุธยาหลังจากการเสียกรุงครั้งที่สองให้กับพม่าและมีความกล้าหาญซื่อสัตย์จนเป็นที่ยกย่องในประวัติศาสตร์ ประวัติและการศึกษา พระยาพิชัยดาบหักเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ในหมู่บ้านห้วยคา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ปัจจุบันตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย เมื่อเขายังเด็กมีความสนใจในวิชาการต่อสู้และการทหารและได้รับการฝึกฝนวิทยายุทธตั้งแต่เยาว์วัยจ้อยมีทักษะการใช้ดาบที่ยอดเยี่ยมทำให้เขามีชื่อเสียงในหมู่บ้านตั้งแต่วัยหนุ่ม การร่วมรบกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ จ้อยเข้าร่วมกับพระเจ้าตากสินในการกอบกู้เอกราชของไทยเขาได้ร่วมรบในหลายสมรภูมิสำคัญโดยใช้ฝีมือด้านการต่อสู้และความสามารถในการนำทัพ เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทหารเอกประจำตัวของสมเด็จพระเจ้าตากสินและต่อมาภายหลังได้รับตำแหน่งพระยาพิชัยจากการทำหน้าที่ในหลายสนามรบด้วยความกล้าหาญ เหตุการณ์ดาบหัก หนึ่งในเรื่องราวที่ทำให้พระยาพิชัยได้รับการจดจำมากที่สุดคือเหตุการณ์การต่อสู้ที่ดุเดือดกับกองทัพพม่า พระยาพิชัยนำทัพป้องกันเมืองพิชัยอย่างกล้าหาญโดยในศึกนั้นพระยาพิชัยต้องสู้รบกับทหารพม่าจำนวนมากจนดาบของท่านหักขณะต่อสู้แต่ถึงแม้ดาบจะหักลงพระยาพิชัยก็ยังต่อสู้กับศัตรูต่อไปโดยไม่ย่อท้อจนศัตรูต้องล่าถอยเหตุการณ์นี้ทำให้ท่านได้รับสมญานามว่าพระยาพิชัยดาบหักและเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ย่อท้อความกล้าหาญและความเสียสละ บทบาทในยุคกรุงธนบุรี หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกอบกู้กรุงศรีอยุธยาและสร้างกรุงธนบุรีเป็นราชธานีใหม่พระยาพิชัยยังคงเป็นทหารเอกที่พระเจ้าตากสินไว้วางใจเขามีบทบาทสำคัญในการรักษาความสงบและความมั่นคงในช่วงที่กรุงธนบุรีเริ่มตั้งมั่นในช่วงเวลานี้เขายังเป็นผู้ปกครองเมืองพิชัยซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทางตอนเหนือของกรุงธนบุรี ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ พระยาพิชัยดาบหักเป็นตัวอย่างของความเสียสละและความกล้าหาญท่านไม่เพียงแค่เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่แต่ยังเป็นผู้ที่ภักดีต่อพระเจ้าตากสินมหาราชและแผ่นดินไทย ผลงานของท่านได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์และได้รับการยกย่องมาโดยตลอดนอกจากนี้รูปปั้นของพระยาพิชัยดาบหักยังถูกสร้างขึ้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของท่าน มรดกและเกียรติยศ ปัจจุบันพระยาพิชัยดาบหักได้รับการยกย่องอย่างสูงในฐานะวีรบุรุษของชาติไทยและเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการปกป้องอิสรภาพรูปปั้นของท่านตั้งอยู่ที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งกลายเป็นสถานที่สำคัญที่ประชาชนเข้ามาเคารพบูชาเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน พระยาพิชัยดาบหักเป็นตัวอย่างของทหารที่มีทั้งความสามารถความซื่อสัตย์และความกล้าหาญซึ่งสืบทอดคุณค่าด้านจริยธรรมและความภักดีต่อชาติบ้านเมือง ก็จบกันไปสำหรับประวัติพระยาพิชัยดาบหักทหารเอกของพระเจ้าตากสินมหาราช ขอบคุณที่ติดตามรับฟังช่องของเราชอบกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ